สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแฉยักยอกเงินกทบ30 ล้านใช้พิมพ์ดีดปรับสมุดบัญชีตบตางงให้นำเงินไปยื่นกับแม่บ้านกรณีชาวบ้านสมาชิกกองทุนเงินล้านหรือกบท.จำนวน38กองทุนสมาชิก 6,840 คนกำลังได้รับความเดือดร้อนหลังเจ้าหน้าที่ธนาคารออมสินสาขากุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับผิดชอบที่รับผิดชอบกองทุนเงินล้านหรือกทบ.ยักยอกเงินกู้เกือบ30 ล้านบาทล่าสุดผู้บริหารธนาคารออมสินระดับภาคจากจังหวัดขอนแก่นลงพื้นที่รับฟังปัญหาขณะที่แนวทางการแก้ไขปัญหาจากผู้บริหารสถาบันการเงินดังกล่าวเบื้องต้นยังไม่ชัดเจนตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าเมื่อวันที่1กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศตามที่ทำการกองทุนเงินล้านหรือกทบ.ในพื้นที่อำเภอกุชินารายคณะกรรมการกองทุนและสมาชิกกทบ.ยังคงจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดเพราะตั้งแต่ก่อตั้งกองทุนมาตั้งแต่ปี 2544 สมาชิกกองทุนนำเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจากกทบ.มาประกอบอาชีพหมุนเวียนในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะซื้อปุ๋ยบำรุงต้นข้าวที่กำลังเจริญงอกงามในแปลงนาแต่ปีนี้กลับต้องสะดุดเพราะเงินที่ยื่นกู้กับกองทุนคนละ 10,000 20,000 ถูกเจ้าหน้าที่ยักยอกไปจึงไม่มีเงินซื้อปุ๋ยเคมีและหมุนเวียนในการประกอบอาชีพค้าขายต่างได้รับความเดือดร้อนไปตามๆกันนายอนันต์แย้มสมัยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแค่หมู่15ในฐานะประธานกทบ.บ้านหนองแค่หมู่15กล่าวว่าก่อนทราบเรื่องเงินถูกเจ้าหน้าที่ธนาคารยักยอกไปตนพร้อมคณะกรรมการกทบ.นำสมุดบัญชีเงินฝากกองทุนหมู่บ้านเข้ามาตรวจสอบเมื่อวันที่11สิงหาคมที่ผ่านมาพบว่าเงินในกองทุนหมู่บ้านหนองแค่ที่มีการฝากไว้ 180,000 กว่าบาทเมื่อ3เดือนที่แล้วเงินเหลือในบัญชีเพียง 2,000 บาทเท่านั้นทำให้ทุกคนรู้สึกตกใจและสงสัยว่าทำไมเงินที่ฝากไว้หายไปจึงสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำเคาน์เตอร์ได้คำตอบว่าที่ชาวบ้านนำเงินมาฝากกับพนักงานคนดังกล่าวที่ยักยอกเงินไปนั้นไม่ใช่พนักงานของทางธนาคารแต่เป็นเพียงแม่บ้านของธนาคารทำให้ชาวบ้านรู้สึกมึนงงว่าทำไมที่ผ่านมาเวลาชาวบ้านนำเงินกองทุนไปนำฝากกับทางธนาคารเจ้าหน้าที่ทางธนาคารจึงให้นำเงินและเอกสารไปยื่นกับแม่บ้านคนนี้เพื่อตรวจสอบเงินและเอกสารแต่พอเกิดเรื่องขึ้นมาก็บอกว่าแม่บ้านไม่ใช่พนักงานของทางธนาคารทั้งที่ทุกครั้งที่นำเงินไปฝากก็ต้องนำเอกสารพร้อมกับเงินไปให้แม่บ้านคนนี้ตรวจสอบนายอนันต์กล่าวอีกว่านอกจากนี้จากการตรวจดูรายการปรับสมุดบัญชีกทบ.ของแต่ละหมู่บ้านยังพบพิรุธแทนที่จะเป็นรอยพิมพ์จากเครื่องคอมพิวเตอร์เหมือนปีที่ผ่านมากลับพบว่าตัวเลขในบัญชีพิมพ์ไปด้วยเครื่องพิมพ์ดีดจึงชี้ชัดได้ว่าคนที่ยักยอกเงินไป ใช้เครื่องพิมพ์ดีดพิมพ์จำนวนเงินโอนเข้าเพื่อตบตาชาวบ้านและให้ตายใจว่าเงินเข้าบัญชีแล้วและให้รอเบิกทีหลังขณะตอนนี้เงินในธนาคารยังไม่พอพฤติกรรมดังกล่าวจึงเชื่อว่าทำเป็นขบวนการคนคนเดียวคงทำไม่ได้อย่างแน่นอนด้านนายอุทัยสิงห์ทองพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์ในฐานะคณะอนุกรรมการติดตามและสนับสนุนกทบ.ระดับจังหวัดทราบเรื่องเจ้าหน้าที่ธนาคารดังกล่าวยักยอกเงินเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาจึงลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับผู้จัดการธนาคารออมสินสาขากุชินารายณ์ทราบว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงเบื้องต้นแนะนำประธานกทบ.หารือกับทางสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติหรือสทบ.สาขา 4 จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยทั้งนี้เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปขณะที่นายสุภสิทธิ์กเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเบื้องต้นได้รับการรายงานจากนายอุทัยสิงห์ทองพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์และได้รับการประสานจากผู้บริหารธนาคารออมสินส่วนกลางแล้วว่าจะติดตามสอบสวนหาผู้กระทำความผิดมารับโทษตามกฎหมายในส่วนความเสียหายต่างๆธนาคารก็จะเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบตามหลักสุจริตทั้งนี้สัปดาห์หน้าทางธนาคารออมสินสาขาใหญ่และออมสินขอนแก่นก็จะเดินทางมาพบเพื่อหาแนวทางแก้ไขต่อไปนอกจากนี้ยังกำชับพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนและกรรมการที่รวมตัวกันในลักษณะกองทุนต่างๆเช่นกองทุนหมู่บ้านกลุ่มออมทรัพย์สหกรณ์ต่างๆร่วมกันสอดส่องกำกับดูแลเพื่อเป็นการป้องกันและไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นอีกขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ